เงินดิจิทัลล่าสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด มี แปด ข้อนี้ได้เงินสด หนึ่งหมื่น บาท ดูด่วนได้ไม่พลาดเงิน ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ครับ ใครที่มี แปด ข้อนี้คุณได้เงินสด หนึ่งหมื่น บาทครับ มาดูกันว่าอะไรบ้างที่คุณต้องมีเพื่อให้ได้เงิน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ และอันนี้เนี่ยบอกเลยว่าได้เป็นเงินสดโอนเข้าบัญชีจริงๆนะครับ เป็นเงินดิจิตอล ที่ สำหรับคนที่มีตามนี้ครับ มาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งไงคุณต้องเป็นผู้ที่ได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในรอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ล่าสุด ที่มีการเปิดลงทะเบียนไปแล้วนะครับ ก็คือรอบที่ ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์ เน้นย้ำที่รอบบัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์ครับ หลายๆคนมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจริงครับ แต่เป็นบัตรสวัสดิการที่ใช้บัตรสวัสดิการในการใช้สิทธิ์ใช้สิทธิ์ แบบนั้นคือบัตรสวัสดิการรุ่นเก่า บัตรเก่า ตอนนี้บัตรใหม่คือบัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์ แล้วคุณต้องลงทะเบียนผ่าน ตรวจสอบบัตรผ่าน หรือว่าตรวจสอบไม่ผ่านก็ต้องอุทธรณ์ผลผ่าน แล้วก็สำคัญสุดคือคุณต้องยืนยันตัวตนให้ผ่านด้วยนะครับ การยืนยันตนถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลย ถ้าคุณไม่ยังไม่ยืนยันตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รัฐจะไม่เข้าใจว่าจะไม่รู้เลยครับ ว่าคุณเป็นกลุ่มที่เป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดังนั้นใครที่ยังไม่ได้เงินตรงนี้เนี่ยคือพลาดการยืนยันตนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องรีบไปยืนยันตนให้เรียบร้อยครับ อันนี้คือข้อที่ หนึ่งครับ เป็นมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ข้อที่สองครับ การยืนยันตนเนี่ยรัฐได้มีการกำหนดเอาไว้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกกับทุกท่านเลยว่าหลายๆคนเนี่ย ไม่ทันการยืนยันตนตรงนี้ เพราะว่าการยืนยันตนที่ธนาคารกรุงไทยออมสินธกส หลายๆคนก็ลงทะเบียนยืนยันตนมานานแล้วนะครับ คือรัฐกำหนดมาว่าภายใน สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกเจ็ด คือเขากำหนด เพื่อให้มันมีตัวเลขที่ชัดเจนว่าจะให้ใครบ้าง เพราะกำหนดเวลากำหนดงบประมาณเนี่ยเขาก็ต้องออกงบประมาณมานะครับ ส่วนใครที่ทำหลังตรงนี้เนี่ยก็แนะนำว่าให้ลอง ลอง ทำตามคลิปนี้ไปก่อนนะครับ เผื่อคุณอาจจะได้ก็เป็นไปได้ แต่ข้อมูลล่าสุดที่ผมได้คือ การยืนยันตนเนี่ยต้องทำภายใน สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ แต่ก็ลองดูครับ ไม่แน่ว่าก็อยากจะให้รัฐปรับเหมือนกัน เพราะว่าบางคนยืนยันตนไม่ทันตรงนี้ แต่ก็แนะนำว่า ให้คุณทำไปก่อนนะครับ นี่คือข้อสองยืนยันตน ภายใน สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ ถ้าคุณมีผ่านไป ข้อที่สามที่คุณต้องมีครับ คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่เนี่ย คุณต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนให้สำเร็จเรียบร้อย ภายในวันสุดท้ายคือวันที่ สิบแปด ตุลาคม หกเจ็ด อันนี้คือสำคัญจริงนะ การได้เงินของกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้เงินผ่านช่องทางเดียว และช่องทางนั้นก็คือการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน โดยคุณสามารถทำได้ที่ธนาคารไหนก็ได้ที่คุณสะดวกเลยครับไปได้เลยแล้วพอคุณทำเสร็จนะครับวันสุดท้ายที่คุณต้องทำให้เสร็จคือวันที่สิบแปดตุลาคมหกเจ็ดนะสิบแปดตุลาคมหกเจ็ดแล้วก็คือการทำก่อนวันโอนเงินสามวันและการโอนเงินเนี่ยจะเป็นการโอนเงิน ในสองวันนะครับคือยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสองตุลานะครับจากข้อมูลที่ได้มานะบางข้อมูลบางแหล่งก็บอกว่ายี่สิบสองอย่างเดียวบางแหล่งก็บอกว่ายี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะก็เลยผมก็เลยทำคลิปบอกว่ายี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับแต่ถ้าจะเอาที่ส่วนใหญ่เขาพูดกันรัฐพูดกันเนี่ยก็จะคือยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับคือถ้าไม่ได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองก็ต้องได้นะวันใดวันหนึ่งได้แน่นอน แต่ต้องผ่านตามที่ผมบอกในคลิปนี้นะโอเค นี่คือข้อสามครับ ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนธนาคารใดก็ได้ ภายในสุดท้ายคือสิบแปดตุลาคมสองห้าหกเจ็ดครับ ต่อไปข้อที่สี่ครับเมื่อคุณได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนแล้วให้คุณตรวจสอบว่าบัญชีธนาคารที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเนี่ย ยังเปิดใช้งานในปัจจุบันไหมตรงนี้เป็นการที่คนพลาดกันเหมือนกันเพราะว่า หากคุณได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนจริงแล้วผูกมาอย่างยาวนานแต่พอมาถึงวันแล้วเงินมันไม่เข้าในรอบที่ผ่านมานะครับซึ่งการโอนเงินมันมีรอบที่ผ่านมามาก่อนก็คือช่วงเดือนกันยา เมื่อ คุณไม่ได้รับเงินมันก็เกิดจากบัญชีธนาคารที่คุณได้เปิดเอาไว้เนี่ยบางทีผูกเอาไว้นานแล้วหลายเดือน แล้วก็บัญชีเนี่ยไม่ได้เคลื่อนไหวนานแล้วบัญชีอาจจะโดนปิดหรือบัญชีถูกระงับการรับเงินดังนั้นต้องไปปลดล็อกก่อนที่ธนาคารก็ได้หรือถ้าคุณไม่ไม่สะดวกไปธนาคารให้คนโอนเงินเข้าไปหนึ่งบาท เข้าไปในธนาคารนั้นเพื่อปลดล็อกให้บัญชีคุณรับเงินได้แล้ววิธีการรู้ว่าไงไงว่าปลดล็อกแล้วก็คือโอนไปหนึ่งบาทถ้าโอนแล้วมันโอนได้ก็คือบัญชีคุณได้ปลดล็อกเรียบร้อยครับนี่ข้อสี่ ข้อที่สี่นะหนึ่งถึงสี่เนี่ยคือในกลุ่มของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้เงินในครั้งนี้แต่การได้เงินในครั้งนี้มีกลุ่มหนึ่งที่ได้เงินคือกลุ่มของผู้พิการครับผู้พิการรัฐดูอย่างเดียวเลยคือ คนที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ เน้นย้ำว่าที่ยังไม่หมดอายุ รัฐดูแค่นี้ครับถ้าเกิดว่าคุณมีบัตรคนพิการที่ยังไม่หมดอายุหรือญาติของคุณหรือคนที่คุณดูเผื่อเขาเนี่ย เขาเป็นไปตามนี้ครับกลุ่มคนพิการจะต้องไปทำบัตรหรือต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการภายในวันสุดท้ายครับคือวันที่สิบตุลาคมหกเจ็ดนะครับถ้าใครยังไม่ได้ต่อก็ให้รีบไปต่อให้เรียบร้อยเมื่อคุณได้ต่อบัตร ต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการเรียบร้อยครับคุณก็จะ ถือว่าเป็นกลุ่มที่เป็นผู้พิการแล้วก็จะได้เงินตรงนี้ครับ นี่ข้อห้า สำหรับกลุ่มผู้พิการข้อหกก็ต้องทำต่อครับคือ ผู้พิการเนี่ยจะต้องมีบัตรคนพิการที่ เช็คว่าบัญชีธนาคารที่รับเงินนะครับเงินอะไรรับเงินเบี้ยความพิการที่คุณรับเงินเบี้ยความพิการอยู่เนี่ยบัญชีนั้นเนี่ยจะเป็นบัญชีที่รัฐโอนเงินให้กับคุณเป็นช่องทางที่รัฐโอนเงินให้กับคุณบัตรสวัสดิการโอนเงินผ่านช่องทางการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนกลุ่มผู้พิการจะโอนเงินผ่านบัญชีที่คุณรับเบี้ยความพิการนะโอนผ่านบัญชีที่คุณรับเบี้ยความพิการดังนั้นใครยังไม่ลงทะเบียนรับเบี้ยความพิการในกลุ่มของผู้พิการให้คุณไปรีบรับลงทะเบียนรับเบี้ยความพิการด้วย คุณจะได้เงินแปดร้อยกับ หนึ่งพัน บาทตามอายุนะครับแล้วไม่พอคุณจะได้เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะครับ โอเค ตรงนี้ข้อหก ข้อที่เจ็ดครับบัญชีธนาคารที่คุณรับเบี้ยของพิการเนี่ย คุณต้องเช็คว่ามันเปิดใช้งานอยู่หรือเปล่านะคุณยื่นบัญชีอะไรตอนลงทะเบียนรับเบี้ยของพิการ บัญชีนั้นเนี่ยจะเป็นบัญชีที่คุณรับเงินดิจิตอลด้วยดังนั้นหากว่าบัญชีนั้น มีปัญหาไม่สามารถรับเงินได้ก็จะทำให้คุณไม่ได้เงินได้นะครับดังนั้นเนี่ยคุณต้องเช็คบัญชีว่ามันไม่มีปัญหาสามารถรับเงินได้เพียงแค่นี้ก็สามารถรับเงินได้ครับนี่ข้อที่เจ็ด โอเคก็ สี่ อาร์ ข้อห้า หก เจ็ดก็คือกลุ่มผู้พิการนะครับตรงนี้เนี่ยคุณต้องเข้าใจมันจะแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะ ก็คือกลุ่มของบัตรสวัสดิการเนี่ยคุณจะต้องมีข้อที่หนึ่ง ข้อสองข้อสามและก็ข้อสี่ถ้าคุณมีข้อสี่ สี่ข้อนี้เนี่ยคุณจะได้เงินในวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองตุลาคม ส่วนกลุ่มผู้พิการต้องมีข้อห้าข้อหกและก็ข้อเจ็ดนะครับ แล้วคุณ ถ้ามีเนี่ยก็จะได้เงินในวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองตุลาคมนะครับ ส่วนทั้งกลุ่มของผู้พิการและกลุ่มของบัตรสวัสดิการคุณต้องมีข้อแปดทุกคนนะครับไม่งั้นเนี่ยจะไม่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทเหมือนกันข้อแปดก็คือ คุณต้องยังไม่เคยได้รับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทในวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่ สามสิบ กันยายนนะครับต้องไม่เคยได้นะเพราะอะไรถ้าหากว่าคุณเคยได้รับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทไปแล้วในวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด หรือสามสิบ กันยายนเนี่ย วันใดวันหนึ่งก็แล้วแต่หมายความว่าคุณเป็นกลุ่มที่เคยได้รับเงินมาก่อนแล้ว ซึ่งเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทมีเงื่อนไขว่า หากคุณผ่านเงื่อนไขทุกอย่างหมดแล้วแล้วเคยได้รับเงินหนึ่งครั้งแล้ว คุณจะได้เพียงหนึ่งครั้งนะครับจะไม่ได้ซ้ำครั้งสองนะคุณต้องเข้าใจตรงนี้ดังนั้น ถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยได้รับเงินคุณจะได้รับเงินในวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองถ้าพูดง่ายๆคือยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยคือรอบที่จ่ายแล้วคนตกหล่นที่อาจจะมีปัญหาในการโอนเงินไม่ได้หรือไปยืนยันตนไม่ได้หรือไปทำบัตรคนพิการไม่ทันหรือด้วยสาเหตุใดๆก็แล้วแต่ นะ ผูกพร้อมเพย์ไม่ทันไม่มีเวลาไปผูกพร้อมเพย์ เขาก็จะมีรอบโอนซ้ำให้คุณวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองตุลาคมนั่นเองครับโอเคนี่คือข้อมูลสำคัญล่าสุดครับหากสงสัยในส่วนไหนต้องการให้ขยายความตรงไหนเพิ่มเติมพิมพ์มาพูดคุยสอบถามกันได้ขอบคุณมากครับ